แปดแปดสองสามสองหนึ่งเจ็ด ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
อุ้ยอันนี้เพื่อนกันเหรอครับ
หลานค่ะ
หลานอุ้ยแล้วอันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะ
แล้วเธออายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุยี่สิบค่ะ
เฮ้ยเท่ากันเลย
จริงปะ
ใช่ใช่ไม่เท่าสิเราเรายี่สิบเอ็ดเรายี่สิบเอ็ด
อ๋อ
อ่ะ
พี่
เพื่อนก็ได้เพื่อนก็ได้ แล้วแล้วแล้วหลานอายุเท่าไหร่อ่ะ
หลานอายุสิบห้าค่ะ
สิบห้า
ค่ะ
อ๋อ แล้วนี่ทำงานแล้วเหรอครับ
เป็นชาวเกาะค่ะ
ชาวเกาะเกาะเกาะเขา
ล้อเล่น
<laughs> กำลังจะบอกว่าเกาะเขากินเหรอ ไม่ขำสิไม่ขำเก็บอาการ
พี่อยู่ที่ไหนคะ
ไอ้นะเสียงกระตุกอ่ะ
พี่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บ้านครับ
อ๋อ อืม
เสียงพัดลมแรงมากเลยอ่ะไม่ได้ยินเสียงเลยปิดปิดพัดลมยังอ่ะ
ปิดก็ร้อนสิ
เอาก็เปิดเบาๆก็ได้จะได้คุยกันรู้เรื่องไง โอเคหายละเอ้ยเธอผู้ชายใครมาน่ะไม่อยากให้ผู้ชายอยู่ในห้องอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
ไม่เอาไม่เอาผู้ชายเตะออกเตะออกไป
ใครเป็น
<laughs> อะไรไม่ได้เตะเขาใช่ไหมเขาออกเองเมื่อกี้
ใช่
อ่าใช่
ใช่คนที่เล่นของเรา
อะไรนะเธอปิดเปิดไมค์ไมค์หน่อยไหมไหม <laughs> เธอปิดไมค์ใหม่หน่อยได้ไหมปิดเปิดไมค์อ่ะปิดยังปิดยัง อ้าวเงียบ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มีซีรีส์เลย
โอ้ได้ยินเพียง
อ๋อได้ยินแล้วครับฮัลโหลครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชมพู
อ๋อทำไมไม่ชื่อพิงค์อะ
ชื่อพิงค์ก็ได้เปลี่ยนเลยนะ
อ้าว อ่าเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเป็นพิงค์ละอ่ะเราเรียกพิงค์นะ
ได้
พิงค์พิงค์ก็คือเราเรามีปัญหาพิงค์
มีปัญหาอะไร
อันนี้เราจริงจังนะคือเราเราไปจีบผู้หญิงอ่ะ
อืม
คือเราเห็นผู้ชายคนหนึ่งไงเขาไปจีบผู้หญิงใช่ป่ะแล้วเขาแบบร้องร้องเพลงจีบผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วผู้หญิงก็ชอบเขาเว้ย
ใช่
คราวนี้เราเราเราก็เลยไปทำตามแต่ว่าเขาไม่ชอบเราเราไม่รู้เพราะอะไรอ่ะเราลองลองฟังลองฟังได้ไหม
มาสิเดี๋ยวฟังให้
เออเขาบอกว่าส่วนมากชอบบอกว่าเราเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน
ถ้าเธอต้องการแบบนี้ ฉันก็ยินดี
ร้องมาเลยยันหนูฟังให้
แล้วก็ เออเราก็งงเราเพี้ยนอะไร <coughs> เธอเธอไม่ต้องเขินก็ได้นะ
<laughs>
ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอเทให้ทั้งหัวใจ ฉันพูดได้เพียง ว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ
เสียงพี่น่ารักมากเลยอะ
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน
เพราะว่า
สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึง วันลาจาก อันแรกเราเล่นมุกเฉย
เสียงน่ารักมากเลย
ๆใช่หรอเราร้องเพี้ยนไม่ใช่หรอ
ไม่เพี้ยนเสียงพี่น่ารักมากเลยอะ
อุ้ยใช่หรอ เสียงเราน่ารักทำไมเราจีบใครไม่ติดเลยเราแบบสมมติว่าสมมติอย่างเงี้ยนะเราแบบเออร้องเพลงแล้วเราบอกว่าเราขอคุยได้ป่ะเขาก็บอกไม่ไม่เธอเชื่อไหม อ่ะอ่ะถ้าเกิดเธอไม่เชื่อนะ <coughs> พิงพิงเราขอคุยได้ป่ะเราจีบเธอเมื่อกี้
ได้
เฮ้ย
ผมดันบังเอิญเจอแม่บางอ่อนสวยเหมือนนางเอก เอกละคร หัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอ
<laughs> เข้าใจไปเลย ครับบ๊ายบายครับ ฝันดีนะครับพิง
สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
เออ กูก็เป็นโรเซ่ เออ ไม่ใช่ ดอลลี่ ดอลลี่ดอลลี่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
อ๋อ
แล้วทำไมต้องลากเสียงยาวด้วยคะ
อ๋อขอโทษครับ
นั่นเด็กจะยาว
ยาวกว่าเสียงก็มีนะครับ
อ๋อแว่นแว่นตา
ใช่แว่นแว่นสายตายาวไอ้บ้าเอ้ย
นั่นแหละอย่าคิดมาก
ไม่ได้คิดมากเลย
เออจริง
ไม่เลยจริงๆจริง
ไม่ได้คิดมากเลย อยากคิดมากเลยอะ สวัสดีฉันชื่อดอล่า
สวัสดี เราชื่อดอร่า
แล้วเธอชื่ออะไร
ๆดอยาวครับอุ๊ย
อ๋อ อย่างนั้นเจอเธอเป็นไปแล้วอะ
เธอเธอ เธอเธอเห็นหัวเข่าเราป่ะ
ทำไมวะ
เห็นมันขาดป่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอาเฮ้ยเธอ เราถามว่าเห็นหัวเข่าป่ะตรงที่มันขาดอ่ะ
ไม่เห็นเห็น
เอ้ย เธอต้องตอบว่าเห็นดิ
เออเออเห็นก็เห็น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สามสองหนึ่งเอาสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งเธอเธอเห็นตรงหัวเข่าที่มันขาดป่ะ
เห็นมั้ย
เอ้ย เธอต้องตอบว่าเห็นดิเอาใหม่เอาใหม่
ตัวเล่นตัว
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ย
ตรงตรงหัวเข่าอ่ะเอาใหม่นะเอาใหม่นะเธอเห็นตรงหัวเข่าป่ะที่มันขาดอ่ะ
มึงตอบไปดิ ไม่ตอบกู
เออกูไม่เล่นแล้วมุกอ่ะ
เออเอามามาเดี๋ยวกูตอบเดี๋ยวกูตอบ
เอาใหม่เอาใหม่นะสามสองหนึ่ง action เธอเธอเห็นตรงหัวเข่าแล้วป่ะที่มันขาด คือเมื่อกี้เราเราวิ่งสะดุดหลักเธอเว้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
อุ้ย ฮัลโหลครับ
ตบมือตบมือ
อยากร้องเพลงให้ฟังจังเลยอ่ะให้เราร้องเพลงให้ฟังเปล่า
เออ ก็ลอง เอาที่สะใจ
เอาเปล่า
เออเอาเหอะ
เอาปะล่ะ
ไอ้เหี้ย ด่าเลยนะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวร้องให้ฟังละมา <coughs> ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอที่ให้ทั้งหัวใจ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ
เอา
เทให้ทั้งหัวใจ
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมด ทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึง วันลาจาก
ว้าวสุดยอดไปเลย
ตรงนี้
เอาเฮ้ยใครร้องเพลงเมื่อกี้นี่เอาเตะออกไปดิ
ไอ้เหี้ยใครแบบ
พี่เล่นกีตาร์เดี๋ยวเราร้องเพลงให้
ฮะอะไร
ให้เราเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยร้องเพลง
เออได้
ไอ้เหี้ยจะมาสั่ง พี่พี พี่พี
ตอนนี้ พี่กีตาร์
พอพอ พอพอพอ
เอาแล้วทำไมไม่ร้องทำไมไม่ร้องล่ะเฮ้ย
ให้ให้ให้ผู้หญิงคนนี้ร้อง
คนไหนวะ
ไม่ต้องร้องตรงนี้นะครับมาร้องที่ห้องเราดีกว่า
อ่า อ่า
พี่เอาเออกรุณาเรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อยค่ะ
เอ้ยเรารู้เรียกรถพยาบาลมาเพราะว่าเธอแบบหัวใจละลายใช่ปะล่ะ
ฮักสาวยโสธรทอนลองเพลงให้ฟังส่งเขานอน
อุ๊ย
ถึงไม่อยู่ไกลให้เธอรอก่อน
ครับบ๊ายบายครับ